ลูกจ๊ะเราจะไปอยู่กันที่ไหน ถ้าเราจนขนาดเนี้ย นี่ลูก พรุ่งนี้โรงเรียนก็เปิดแล้ว เออเรายังไม่มีตังค์ซื้อชุดนักเรียนเลย แล้วเราจะทำยังไงดีอ่ะ เสื้อตัวก็เล็กเล็ก <laughs> ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่ หนูใส่แบบนี้ได้อยู่ <laughs> แต่แม่ว่ามันเล็กไปสำหรับลูกนะ แม่ว่าควรไปซื้อชุดนักเรียนใหม่เถอะ แล้วแม่มีตังค์เหรอคะ ไม่มีหรอกลูก แต่แม่นะ ก็ต้องพยายามหากินเอา เออเราจะอยู่ไหนกันล่ะเนี่ย อืม ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณแม่หนูชินแล้ว แบบพวกแบบอยู่แบบจนๆนะคะ หนูชินมาตั้งแต่เด็กแล้วนี่คะ แต่แม่อะอยากให้ลูกโตไปมีฐานะร่ำรวย ไม่ต้องมาจนแบบนี้ไง แม่ไม่อยากให้ลูกอะเป็นแบบนี้ พรุ่งนี้ก็โรงเรียนเปิดแล้ว เออเราจะทันไหมเนี่ยทำไมมันถึงไวขนาดนี้เนี่ย นี่เวลามันผ่านไปไวหรือเปล่าเนี่ย แม่ มันไม่ไวหรอกค่ะ แต่พวกพวกเราอะคิดไปเองว่ามันไว จริงๆ เวลามันก็เดินไปหนึ่งวิก็คือหนึ่งวินะคะ คือเราก็ไม่ได้คิดว่าเวลามันจะไวขนาดนี้ค่ะ คือแบบสองเดือนไวมาก จริงด้วยลูก ถ้ามันหยุดต่อได้อะนะ แม่อาจจะแบบ แม่จะซื้อชุดนักเรียนให้ลูกสักตัวหนึ่งอ่ะ เนี่ยลูกใส่มาตั้งแต่อนุบาลแล้วอะจนตอนนี้ลูกอยู่ประถมแล้วลูกยังไม่ได้เปลี่ยนเลย เวลาก็คือเวลาค่ะแม่ กลับบ้านก็เถอะค่ะ วันต่อมา ไอ้ย่าเช้าแล้วอุ้ยเปิดเทอมอีกแล้วเหรอโอ้ยได้โทรศัพท์มาด้วย โทรหาเพื่อนดีกว่า ฮัลโหลเพื่อนตอนนี้ถึงไหนแล้ว เออเรากำลังออกจากบ้านแล้วเนี่ย เธอก็รีบรีบหน่อย โอ้ยฉันเนี่ยถึงหน้าโรงเรียนแล้วเนี่ย เนี่ยจะตีห้าอยู่แล้วเธอรีบตื่นแล้วเดี๋ยวรถติด โอเคโอเค เออเจอกันที่โรงเรียนนะ จ้า เฮ้ยรีบเข้าห้องดีกว่า จองโต๊ะเลยอุ้ยไม่นั่งหลังไม่ชอบ นั่งหน้าเลยโอ้เย่มีมาเช้าก็มีสิทธิ์ก่อน <laughs> คนนี้สบายจริงๆเลยรอครูก่อน โอ๊ยถ้ามาเป็นแอคมาโรงเรียนไว นี่ช่วยฉันมาไวไม่ทันแกหรอ ไหน นั่งข้างๆด้วยเลย นี่คิดว่าฉันมาไม่ทันแกเหรอ เนี่ยทันละเข้าใจเปล่า เฮ้ย เธอไม่ต้องพูด นี่ฉันจะเล่าอะไรให้ฟัง เปิดเทอมเนี้ย เอ้ย ปิดเทอมที่ผ่านมา ฉันน่ะได้ไปดรีมเวิลด์ด้วยแหละ จริงเปล่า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 เฮ้ยจริงดิเนี่ย ฉันน่ะนะแบบอุ้ยสนุกมากโหเล่นอย่างคือแบบโอ้ยเครื่องเล่นน่าเล่นมากเลย <laughs> ถ้ามาเป็นโมฉันน่ะนะได้ ไอโฟน สิบห้า ใหม่ด้วยนะ เฮ้ยจริงเหรอไหน โชว์ให้ดูหน่อย นี่ เป็นไง ไอโฟน สิบห้า นี่มัน สิบสี่ อ้าวเหรอ เออจริงด้วยอ่ะ เฮ้ย สิบสี่ จริงด้วย เออเออสิบสี่ก็สิบสี่ ฮึมแกเนี่ยใช้ iPhone เท่าไหร่ เออไม่ได้ใช้ iPhone ว้าย อ่อน เออ ว่าแต่เพื่อนอีกสอง เอ๊ะ เพื่อนอีกคนนึงล่ะ อืม ไปไหนเนี่ย อืม บ้านเขาอาจจะอยู่ไกลไงแบบ เออ แบบเผื่ออยู่ต่างจังหวัดแบบไกล ไกลแบบไกลโรงเรียนนิดนึงเขาอาจจะมาสายก็ได้ เฮ้ย เฮ้ย กระเป๋าก็ไม่มี โอ้ยรีบเข้ามาบ้านเข้าห้องเรียนก่อน สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ฮะ นั่นนั่นนั่นเธอเหรอ ทำไมเธอเปลี่ยนไปขึ้นเยอะอย่างเงี้ย เออคือว่าบ้านเราอ่ะโดนโจรบุกอะดิปล้นตังค์ไม่เหลือเลย เนี่ย ฉันว่าจะไปซื้อชุดนักเรียนใหม่อ่ะ โอ้ยฉันต้องมาหาตังค์เนี่ย โจรอ่ะนะเอามาปล้นบ้านฉันตลอดเลยอ่ะดูดิ เนี่ยกระเป๋าก็ไม่มีชุดนักเรียนก็ต้องใส่ซ้ำโอ้ยแล้วอีกอย่างฉันก็ต้องทำทรงผมที่มันแบบทุแบบไม่สวยอ่ะ ฉันจะเอาตังค์ไปซื้อหวีซื้อหนังยางมามัดผมเลยพวกเนี้ย โอ้ย โอ้ยฉันน่ะแบบทำไมต้องมีคนทำแบบนี้ด้วยเนี่ยสังคมบุเคเว่นนี่เฮ้ย จริงเหรอ ชีวิตเธอมันน่าเศร้าขนาดนี้เลยเหรอ คือเราเราขอโทษนะที่ไปว่าเธอแบบนั้นน่ะ คือก็ฉันไม่รู้อะว่าแบบเธอแบบตัวดำแปลกๆอะไรอย่างนี้ไง ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเราอะมานั่งกับเธอ โอเคโอเค ว้าย นี่ใครเนี่ยตัวก็ดำ โอ้โห มัดผม มัดนี่มัดจริงๆเหรอเนี่ย ผมยุ่งมากเลย ไม่มีปัญญาซื้อหวีเหรอ นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะ ฉันได้ ไอโฟน สิบสี่ มาใหม่ด้วยฮะเห็นเปล่าถ่ายรูปก็สวยเก็บเมมได้ตั้งเยอะ <laughs> นี่ทำไมเธอต้องไปว่าเพื่อนเขาด้วยอ่ะ ก็เพื่อนเขาโดนปล้นน่ะ ให้ทำไง เมื่อก่อนเนี่ยเพื่อนเขาก็รวยเหมือนพวกเรานะ แต่พอโดนปล้นน่ะ สังคมบ้านเพื่อนเขาก็เปลี่ยนไปเลย เธอนี่เกิดมาไม่เคยโดนปล้นเหรอ อ้าว ถ้าเคยฉันจะมีปัญญาซื้อ ไอโฟน สิบสี่ ขนาดนี้เหรอ ฮะ หรือว่าเธอเธอก็ไม่เคยนี่เธอรวยขนาดเนี้ยมีตังค์ซื้อบ้านยังได้เลยนี่ฉันเนี่ยนะได้ซื้อแบบบ้านหลังใหญ่หรูเวอร์เลยเพราะว่าฉันเนี่ยรวยไง โอ๊ยนิสัยแย่เฮ้ยเพื่อนเนี่ยไม่ต้องไปฟังมาหรอกนะนี่มันนิสัยไม่ดีเออไม่เป็นไรหรอกงั้นเรานั่งนี่ละกันเฮ้ย แกเนี่ยไม่ต้องมานั่งนี่ไปนั่งข้างหลัง นั่งตรงนี้ใช่ไหมเออ อืมทำไมไม่มีใครเข้าใจเราเลยอ่ะเราจนขนาดนั้นเลยเหรอเออ อืมไม่มีปัญญารวยได้ขนาดนี้หรอกนะดูฉันนี่ดูฉันพ่อแม่ฉันทำงานดีจนเป็นไงโอ้ถ่ายรูปกันดีกว่า อุ๊ยถ่ายวิดีโอดีกว่า นี่เฮ้ยเพื่อนอะที่มันนั่งอยู่ข้างหลังอะเห็นปะว่ามันจนขนาดไหนเนี่ยมันยังไม่มีตังค์ซื้อแบบ ไอโฟน เลยเนี่ย โอ้ยโดนปล้นนิดๆหน่อยๆทำมาเป็นบน นี่อ่ะนี่อย่างชุดนักเรียนมันดำมากนี่แล้วดูชุดนักเรียนฉันสิดูดิกระเป๋าก็สวยแล้วมันอะนะกระเป๋าไม่มีทำไมจะเรียนยังไง แล้วนี่ดูชุดนักเรียนฉันสินี่เราอะนะไปทำผมใหม่มาด้วยเป็นไงกันเป็นไงสวยปะ ไม่ต้องไปฟังเด็กข้างหลังมันนะฮะชอบทำอะไรที่มันไม่ดีทุกอย่างนะมันเข้ามาแบบโอ้โหตัวน้ำสกปรกมากเหมือนไม่ได้อาบน้ำมาสิบปีอะ งั้นฉันอะนะมีแค่นี้ก่อนนะ ฮะ จบ โอ้เอ้ยหืมกลิ่นเหม็นจังเลยอะนี่กลิ่นอะไรเนี่ยเหม็นเฮ้ยมันชักจะโมโหเกินไปแล้วนะทำไมฉันต้องไปว่าเพื่อนเขาด้วยก็เพื่อนเขาอะโดนปล้นนี่ไม่คิดจะสงสารกันบ้างเลยเหรอเอ้าก็เพื่อนเขาโดนแต่เราไม่โดนไง ฮ่าฮ่าไม่เป็นไรหรอกเรามานั่งตรงนี้ก็ได้ถึงทุกคนจะเกลียดฉันมากแค่ไหนฉันก็ต้องยอมนั่งตรงนี้แหละ ดีเลยอย่านั่งตรงนั้นไปเลยนะไอคนตัวดำฉันไม่ได้ดำมากขนาดนั้นนะฉันก็ทาครีมทุกวันเลยนะ ฮึมยายตัวดำแกนะไม่ต้องมาขี้โม้เลยนี่อีกอย่างหนึ่งนะ โอ้โห ดำก็ดำผมเนี่ยใช้หนังยางอะไรมัดเนี่ยโอ้โหเหมือนไม่ได้หวีมากี่ปีนี่แล้วสระผมบ้านไหมเนี่ยแล้วเนี่ย บ้านซื้อหรือยัง โอ้ยเธอนี่เป็นเด็กเป็นเล็กหรือไงถามว่าบ้านซื้อซื้อหรือยังก็ต้องซื้อแล้วดิโอ้ยเธอนี่เธออย่าพูดคือว่าตอนเนี้ยบ้านเราโดนขโมยแล้วว่ะคือทุกอย่างเขาย้ายหมดออกหมดเลยอ่ะคือทุกวันเนี้ยฉันต้องกางเต็นท์กินข้าวหน้าบ้านอ่ะฮะจริงปะเนี่ยเออเพื่อนคือเราขอโทษนะคือเราไม่ได้ตั้งใจอ่ะเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราให้อภัย <laughs> ให้อพงให้อภัยแหม เป็นเพื่อนรักกันเหรอนู่นก็ให้อภัย นี่ก็ให้อภัยโอ้ย อืม นี่ทำไมเธอต้องไปว่าเพื่อนเขาด้วยอ่ะ ก็เพื่อนอ่ะเขาโดนปล้นอ่ะ แล้วอีกอย่างนะเขาต้องกำลังหาเงินด้วย เธอเนี่ยไม่คิดจะช่วยเขาบ้างเลยเหรอ ไม่ช่วยเว้ย ก็บอกว่าไม่ช่วยไง ฟังไม่รู้เรื่องเหรอ อืม งั้น หลังจากวันนี้เราต้องตัดเพื่อนกันโอ้ยโมโหเว้ยไปแล้ว เอ้าอยากไปไหนก็เชิญเลย ฉันจะย้ายที่นั่ง หึม โอ้ยอยากไปไหนเชิญเลยไปนั่งกับอีเด็กดำนู่นเลยไป <laughs> อยู่คนเดียวสบายสบายอ้าวเธอไปเลิกคบกับเขาแล้วแบบแล้วเธอจะอยู่กับใครอ่ะอ๋อก็ฉันจะอยู่กับเธอไงฮะ ใช่หลังจากวันนี้เป็นต้นไปอ่ะนะฉันจะอยู่กับเธอตลอดเลยจนกว่าเธอจะย้ายโรงเรียนขอบคุณมากเลยนะเพื่อนเธอใจดีมากเลยอ่ะเพื่อนเธอแรงน้ำใจมากไม่เป็นไร งานฉันกลับบ้านแล้วนะโอเคฉันไปส่งไหมไม่เป็นไรเราเดินกลับบ้านเองได้เราชินแล้วโอเค นะที่บ้าน อ้าว แม่แม่มาเราตรงนี้แล้วเหรอคะเออลูกแม่เป็นยังไงบ้างลูกวันนี้มีเพื่อนๆคนไหนมารังเกียจหนูบ้างไหม มีอยู่คนนึงค่ะแต่ว่าอีกคนนึงเนี่ยเขาไม่เกลียดเลยค่ะเขารักหนูมากอ๋อถ้าเป็นซะอย่างนั้นนะนะก็ดีแล้วลูกแต่ว่าแม่ก็ขอโทษจากใจแล้วนะที่ทำให้ลูกรวยไม่ได้อะไม่เป็นไรหรอกค่ะเราอยู่กินกันแค่นี้ก็สบายใจแล้ว จ้าจ้าจ้าลูกโอ๊ยเลิกเรียนแล้วโอ๊ยไม่อยากคบกับเพื่อนเลยโอ๊ยโอ๊ยวิ่งวิ่งวิ่งมาก่อน โอ๊ยอ้าวนั่นแม่เพื่อนละเพื่อนใหม่แล้วนี่นาเฮ้ยรีบไปดูดีกว่าเฮ้ยไม่ใช่เพื่อนใหม่เพื่อนที่คบกันใหม่ เอ้ยวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วเฮ้ยนั่นไงมันนี่นี่ไงเออคือว่าคุณคุณแม่สวัสดีค่ะเฮ้ยนี่นี่หนูเป็นใครเนี่ยอ๋อ ผู้หญิงคนนั้นน่ะเหรอคะคือเพื่อนที่หนูคบกันใหม่เองอะค่ะคือเขาอะเคยเคยเคยมีเพื่อนแล้วแต่ว่าเขาเลิกคบกับเพื่อนเก่าแล้วค่ะเขากลับมาคบกับหนูเพราะว่าเพื่อนเก่าเขาอะล้อหนู ใช่ค่ะคือหนูอยากจะบอกว่าหนูหนูแค่มาเยี่ยมค่ะไม่มีอะไรมากหรอกคือหนูอยากจะถามว่าแบบเขาอยู่กันยังไงเหรอคะคือหนูอยากรู้อะค่ะอ๋ออยู่กันยังไงน่ะเหรอ ก็ตั้งแต่บ้าน บ้านโดนปล้นอะนะ เพื่อนก็ลำบากอะลูกคือ เราต้องไป ขอตังค์เขาทุกวันเลยเราต้องไปนั่งขอทานอะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะลูก ปิด ปิดเทอมเมื่อไหร่อ่ะเขาก็ต้องไปเรียนอีก แล้วอีกอย่างอ่ะ เราอ่ะก็มีอยู่แบบจนๆกันตั้งแต่เด็กจนตอนเนี้ยเราเริ่มกลายเป็นวัยรุ่นแล้วอะลูก คือว่า เออ เออคือว่า ก็ เราก็ไม่ได้รวยมากหรอกนะลูก แล้วอีกอย่างอ่ะ ก็ครอบครัวเราก็มีกันแค่แม่ลูกสองคนน่ะ พ่อเขาไม่อยู่แล้วอ่ะลูก คือ เราก็อยู่กันแบบเนี้ยก็สบายใจดี คือว่าหนูจะให้ตังค์อะค่ะสักพันหนึ่งเอาไหมคะ พันหนึ่งเลยเหรอ ไม่เอาหรอกลูก คือว่าเก็บเก็บไปเถอะลูกนะ ไม่เป็นไรหรอกเธอเก็บไว้เถอะพันหนึ่งอะเราหากินเอากันเอง เฮ้ยแต่เนี่ยฉันเก็บเงินน่ะต้องได้ได้ตั้งพันหนึ่งอะฉันจะเอามาให้พวกเธออะรับๆไปเถอะนะ อ่านี่ค่ะหนูให้ เย้เดี๋ยวหนูก็ได้พันหนึ่งแม่ขอบคุณมากเลยนะลูกที่มีน้ำใจขนาดเนี้ยโหหนูนี่สุดยอดไปเลย เฮ้ยนี่ พวกเรามีเงินพันหนึ่งแล้วเหรอ เอ้ยขอบคุณมากเลยนะ คือฉันน่าจะได้ไปซื้ออุปกรณ์การเรียนใหม่สักที ใช่จ้าเงินพันหนึ่งเนี้ยแม่ว่าจะเอาไปซื้ออุปกรณ์การเรียนน่ะ อืมดีจังเลยอะค่ะ ไม่เอาไปซื้อพวกของไร้สาระ แต่ว่าเอาไปซื้อขนมก็ได้นะคะ เพื่อนหนูอะค่ะ มันเอาตังค์ไปจ่ายค่าเล่นดรีมเวิลด์แล้วก็เอิม แล้วก็เอาไปซื้อ ไอโฟน สิบสี่ มาอวดหนูอะค่ะ หนูก็เลยเลิกคบกับมันไปเลย เดี๋ยวดรีมดรีมเวิลด์ดรีมเวิลด์นี่คืออะไรอะลูก แม่ไม่รู้จัก อ๋อ หนูรู้จักค่ะแม่ มันคือสวนสนุกที่มีหนึ่งเดียวในโลกอะค่ะ มันมีหนึ่งเดียวในโลกเอง อ๋อ แม่เข้าใจแล้ว งั้นแม่ขอบแม่ขอบคุณหนูมากเลยนะลูก งั้นหนูกลับกลับบ้านได้แล้วลูกไป อ๋อค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าลูกกลับบ้านเร็ว ค่ะ ว้าว กลับบ้านดีกว่า เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับละครสั้นคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย